สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ช่องน้อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ วันนี้ลองฝึกพี่นพขึ้นรถก่อนนะคะ
เราโยยคือเสียงมันที่กันนะ
ขึ้นได้อยู่แต่ว่า
เรียก
ยังไม่ได้เอารถออกนะคะ เพราะว่าเบรกยังซ่อมไม่ได้ ลองสตาร์ทรถแล้วก็ ให้พี่นพขึ้นดู
เออตามมาตาม
นี่ค่ะ
ตามมาตาม
ลักษณะขึ้นรถนะคะ ต้องมีการล็อกขาหน้าด้วย ขาหลังด้วย ล็อกขาด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยเผื่อไปหลายตัวเวลาไปรถสิบล้อนะคะ
ปิดถ่ายไปแล้ว
พี่ถ่ายกันยัง ฮะ พี่ถ่าย
ถ่ายให้มันอะไรนะ ให้ดูสวย แก้วป่าแล้วก็น้องแก้วป่า
ล้อหนุนไว้แล้ว ไปไม่ได้ <laughs> หนุน
เรา เราเราฝึกช้างใหม่เราต้องอย่างนี้แหละแม่เพราะว่าเรา
หนุน ฝึกช้างใหม่ล็อกล้อแล้วสองข้างเลย
เออ ให้ให้น้องเขาขึ้นให้ได้แล้วก็เก่ง ตอนหน้าถ้าเรามีงานขึ้นรถสิบล้อขึ้นรถอะไรก็จะง่ายขึ้น
รถมันจะรับน้ำหนักได้บ่เนี่ย เหมือนกับอ้วนจัง ถ้าน้องแก้วพอดี
ได้วิ่งวิ่งได้วิ่งวิ่งกิโลเดียว นักนักเลงกิโลเดียว
แก้วพอดี ขนาดแก้วก็ยังใหญ่อยู่นะ รุ่นทวีโชคอ่ะพอดี
เลยเลยบอก
อืมปะเลาะปะเลาะ
น้องแก้วอยากขึ้นด้วยแล้วน่ะลองดูไม่เป็นน้องแก้วดูน้องแก้วเลย พี่นก
แก้วตาดิ้นแก้วตาดิ้นแล้ว
พี่นก น้องแก้วไปด้วย
แก้วอยากขี่รถด้วย
ไอ้นั่นป้าอะไรคุณยายอะไรนะ
ขอบคุณย่าจาก เอฟ ซี
คุณยายอะไร
ทุกท่านด้วย
คุณยายอะไรนะ คุณยายอะไรที่ส่งจดหมายมาให้
อะไร คุณยายมนทา
อ๋อ
ขอบคุณญาติ จากแม่นิวคุณยายมนทา คุณไลลา ได้ย่าฝึกช้าง ขึ้นรถ โยนย่าไปในรถแล้ว พื้นมันรับน้ำหนักได้หรือเปล่าวะ
ได้
<laughs> แต่เวลาวิ่งไปล่ะเสียวเสียวแล้วคนละ
ก็วิ่งในในบ้านเราไปบริเวณนี้ไปเล่นน้ำแดงเล่นอะไรก็พอได้อยู่แม่ น้ำแดงน้ำแดง
โอ้ย
วิ่งกิโลเดียว
มันเสียวนะ เพราะว่าช้างมันสูงกว่ากระบะ
ถ้าถ้าไม่งั้น เจ้าก็เอาเงินมาว่าคอยจะไปซื้อสี่ร้อยเจ็ดอะไรซีรีส์เจ็ดให้ลูก เงินมาวะ
ก็เจ้าก็มีอยู่ล้านหนึ่งตัว
ล้านไฟมันไม่ได้มันต้องสามล้านไม่ใช่ป่ะนาย
ค่อยก็ล้านหนึ่ง
ต้องมีกี่ล้านสามล้านใช่ไหม
ค่อยก็ล้านหนึ่งพี่มิ้นล้านหนึ่งแม็กล้านหนึ่ง
สี่ล้าน
ทำงานใช้หนี้เขาจะล้านเลย
ใช้หนี้เขาจนหัวล้านเลยบอก
คนละล้านละล้านแล้ว คนละล้านออกสิบล้อพอดี อันนี้ยังไม่ได้ออกนะคะยังไม่ได้เดินเอ้ยยังไม่ได้เคลื่อนรถ เพราะว่ารถยังไม่ได้ซ่อมเบรก
จะดูดูเลยดูดูคนโน้นนี่ดูคนโน้นนี่ดูคนโน้นนี่ไปดูใกล้ๆดิ
ห้าห้าห้า รถหนูรถหนู หนูตกกระป๋องแล้วใช่ไหม แก้วสวัสดีค่ะ ค่ะ ขึ้นรถไหมอยากขึ้นรถไหม วายพี่นกขึ้นรถหนูเด้อ กิ้วกิ้วกิ้วพี่รถขึ้นพี่รถพี่นกขึ้นรถน้องแก้วเด้อ <laughs> พี่นกขึ้นรถน้องแก้วเด้อจะบอก แก้วตาดิ้นค่ะ เห็นพี่นพขึ้นรถตัวเองแก้วตาดิ้น
ไม่ได้ออกไปไม่ได้
แก้วตาดิ้นค่ะ
เอา
อ้าว กลัวช้าง กลัวช้างเดิน
ต้องมาอยู่ปลอบใจเขาเอาเอาเอา
กลัวช้างเดินตามถนน พี่นพชอบกลัวช้างใหญ่ <laughs>
แม่ขนุนแม่ขนุน
เราไม่ได้เดินนานแล้วนะ
ไม่ได้ยังนะพี่เหรอ ฮะ
เหลือ
เหลือสามไปป้อม ป้อม มาแกะเอาช้างลงแล้วลูกเร็ว เก็บโซ่ก่อนแกะโซ่ก่อน หมุนลงอะไรหมุนอะไร
เนี่ยโน้ต่างงานเงี้ยนะ
หัวสั่งมันทำไม
แท็กซี่เด้อ
แหมสั่งปั้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ สั่งยังกับก๋วยเตี๋ยว ควาน ไอ้รถใหม่ ช้างก็ใหม่
ไม่ใช่รถใหม่แม่รถเก่า
เออ รถเก่าลืมไป เออเอออย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก
อ้าว เดี๋ยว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 
อันนี้ต้องใช้วิจารวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องฝึกช้างขึ้นรถลงรถค่ะ ขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย
หมุนลูกหมุนหมุน
ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณป๊าด ป๊าดเก่งแต่หมุนได้
ไปเลยไหม เออ
เอา
เออ
เอา
เออ
เอาเสียว เสียวเออเก่ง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 
เออ สีหงายท่วมมัน
อนาคตอีกยาวไกลนะนี่สุดยอดเลย
<laughs> บ่บ่แม่นถอยดากลงได้หมุนลง หมุนหัวลงเลยป๊าดหูอยู่ด้วย
เอา
แหมพี่นพก็ฉลาดคือกัน
เอาดูเสีย
แก้วพี่นพเก่งกว่าหนูอีกนะ
โอ้หัน
อันนี้ครั้งแรกพี่นพนะ
ขาลูกขา
นี่ครั้งแรกของพี่นพนะแก้วตา
ปักมา
ทำไม ทำอะไร
ลองขึ้น
ไป สิขึ้นอีกบ่ล่ะ
ขยันขึ้นอย่างนี้
สิขึ้นอีกบ่ล่ะ เอาขึ้นลงขึ้นลง
ขอบคุณจ้าเอาขึ้นกันนะมาเดี๋ยว
น้องยังใหม่นะคะ ต้องใช้เชือก
บ่ต้องบังคับเขาแห้งด้วย
ต้องใช้เชือกคล้องโซ่อยู่ คล้องขาไปก่อน แล้วต้องมีโซ่ขาด้วย เพราะน้องไม่เคยขึ้นรถ
ขึ้นไป
ป๊าดเก่ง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  เออ
บ่ต้องให้เราเออ
เก่งมากเลย
บ่ต้องมัดบ่ต้องมัดเอายืนเฉย
เอายืนอยู่ก่อนยืนอยู่ก่อน
ๆกล้วยมันแล้วบ่ลูก
ช่วยช่วยช่วย
เดี๋ยวกล้วยมาลูกมาได้เลยมา
นั่นที่อยู่นั่น
เอ้ยเอ้ยระวังตกเด้อข้างหลังข้างหลัง
ผมทานมันเขากินหยา
เออขาข้างหลังตกเด้อ
บ่ต้องมัดบ่ต้องมัดที่แหละ เก่งแล้วเก่งแล้วตบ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 
ขาหลังเด้อขาหลัง
เอาช่วยนะพี่มันจะได้แค่แค่
พอแล้วพอแล้วเขาไม่กินหรอก กินยากกินยาก
เย้ เอ๊ะแก้วงุนงิดแล้ว
อยากขึ้นน้ำหมู
เก่ง
ปาดแก้วงุนงิด กระฟือกระฟัดแล้วนี่
มาเขาปอกกัน
โอ้นายบ่เอาดอก
จ้า
อืม เส้นเอ็นบดี
ไอ้ปอมลวงเอามือแกะเสือกมาแล้วนะ ตบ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 กลางนั่นเดี๋ยวมันจะหนีไปเหล็กได้เออ
มันมาสักสองอันอันนึงก็ได้
เอาละเอาเอาเอาไป
ระวังขาหลังเด้อขาหลังขาหลังอย่าตก
ไปลงไปได้ลูกมันมัน
ไหนลองลงซิเป็นยังไง
ลงไป
เออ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 ถอยหลังลงบ่นี่
เอาหมุนแล้วหมุน หมุน หมุนหมุน ยกหัวไหมยกหัว เออหมุนอ่ะ หมุนหมุนเออนั่น ไป ไปแล้วไป ไป ไป มาลงมาลงมาไปเออ มาลงมา ไปแล้วเว้ย
ยกยกจังหวะขาบ่ถึก
อยากลงบ่อยากลงไปขึ้นตรงรถ
ยกจังหวะขาบ่ถึก เออ
อันนี้ใครนี่มโนนี่
ปะปะปล่อยแล้ว
สำหรับวันนี้แม่ต้อยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องแก้วตาด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
เอาครับ เอาเลย
เอาเอาเอา